ครับวันนี้เราจะมาอธิบายวิธีการปรับ strut หน้าของ Ironman foamcellpro นะครับเราจะมาอธิบายถึงวิธีการปรับว่าควรจะปรับแบบไหนนะฮะขั้นตอนการปรับทำอย่างไรนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายไปพร้อมๆกันนะครับอันดับแรกนะครับโช้คที่มาจากโรงงานหรือแกะกล่องออกมานะครับจานสปริงตัวนี้นะครับเขายังไม่ได้ตั้งมาให้นะครับเราต้องมาทำการตั้งเองนะครับวิธีการตั้งนะฮะก็มีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกให้เราวัดจากโช้คเดิมนะฮะว่าจานรองสปริงนะฮะถึงกลางหูโช้คเนี่ย จานรองสปริงในที่นี้หมายถึงอยู่อยู่ตรงจุดที่ต่ำสุดของสปริงนะครับบนบนจานเหล็กนะครับ มันจะมียางรองด้วยเราเรายกยางยางออกนะครับแล้วเราก็วัดจากตัวจานนะฮะบนจานเหล็กนี้นะครับจุดที่ต่ำที่สุดนะครับถึงกลางหูโช้คล่างนะฮะว่าของเดิมมีความสูงเท่าไหร่นะครับเราก็มาปรับตัวใหม่เนี่ยให้เท่ากับจานเดิมหรือเราจะมีชาร์ตหรือแคตตาล็อกบอกว่าโช้ค part number นี้ จานรองสปริงควรจะปรับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราจะมีบอกแยกเป็นแต่ละรถแต่ละรถมาให้นะฮะ นะฮะวิธีการวัดก็คือใช้ตลับเมตรนะครับ จับไปที่บนจานนะครับบนจานคือจุดที่ต่ำที่สุดนะครับมาถึงกลางหูโช้คล่างตรงนี้นะครับกลางหูโช้คล่างนะครับฮะเราก็จับอย่างอย่างโช้คตัวนี้นะครับ จะเป็นโช้คหน้าของ Isuzu Isuzu เราจะปรับ standard อยู่ที่ สิบเก้า เซนนะครับนะฮะสิบเก้า เซนเราก็เกี่ยวมาแล้วก็วัดที่กลางหูโช้คล่างตอนนี้มันไม่ถึง สิบเก้า เซนเราก็ปรับจานขึ้นนะครับ ปรับจานขึ้นวิธีการปรับก็ใช้หมุนตัว ตัวล็อกรองจานเนี่ยนะครับมันจะมีตัวรองแล้วก็ตัวล็อกนะครับเราก็หมุนตัวรองก่อนให้มันได้ระดับก่อนนะครับพอเราได้ สิบเก้า เซนแล้วเราก็ทำการล็อก ล็อกตัวแหวนรอง รองจานนะครับตัวนี้เป็นแหวนล็อกนะครับ บางรุ่นอาจจะมีแหวนแค่ตัวเดียวนะฮะในในรถบางรุ่นเท่านั้นนะครับ นะเราก็ใช้มือหมุนล็อก นะหมุนหมุนให้ตึงพอนะครับไม่ต้องใช้เครื่องมือทุ่นแรงตอกให้แน่นนะครับเพราะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ไปวันหลังเราเกิดจะปรับเนี่ย มันจะหมุนไม่ออกนะครับเราก็ล็อกด้วยมือนะครับหมุนล็อกให้แน่นแล้วก็มันจะมีหกเหลี่ยมไว้สำหรับ double lock อีกทีหนึ่งเราก็เอาหกเหลี่ยมตัวนี้หมุน หมุนตัว น็อตล็อกจานมาให้ให้จิกกับเกลียวไว้วิธีขันล็อกนะครับเราก็ขันแค่ให้น็อต ตัวหกเหลี่ยมเนี่ยนะครับเราขันแค่พอแบบ จิกตึงมือนิดนึงไม่ใช่ไม่ต้องอัดเปี้ยนะครับจึงนิดนึงเพื่อไม่ให้เกลียวมันเสียนะฮะนะเราล็อกมาอยู่ สองสาม ตัวนี้เราก็ล็อกให้ครบเสร็จแล้วก็เอาจานลงนะครับแล้วก็ยางลงแล้วก็ประกอบสปริงได้เลยตามปกตินะครับตอนนี้ เทคนิคการ ปรับสปริงนะฮะเพื่อจะให้รู้ว่ารถบางบางท่านนะฮะบางท่านเนี่ยอาจจะ ใส่สปริงเบอร์สมมุติเบอร์ A นะครับมีความสูงที่สองนิ้ว พอเราใส่กันชนเข้าไปแล้วคือเลือกสปริงไปก่อนแล้ววันหลังเราอยากจะเพิ่มเพิ่มกันชนเข้าไปอีกแต่สปริงเราดันเปลี่ยนไปแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนเบอร์ที่รองรับ กันชนพอเราใส่กันชนเข้าไปรถหน้ามันจะมุดนะฮะหน้ามันจะต่ำลง วิธีพื้นฐานเบื้องต้นเราก็อยากให้รถมันสูงขึ้นตามปกติเหมือนเดิมเราก็ปรับ strut ช่วยได้นะครับ แต่ค่า K ของสปริงก็อาจจะ feeling ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่เราชดเชยความสูงเฉยๆนะครับนะมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งก็คือเราปรับตัวจานนี้นะฮะ บวกเพิ่มเข้าไปนะครับสมมุติเราใส่กันชนเสร็จแล้วเนี่ยรถเตี้ยลงไปสองเซนนะฮะเตี้ยลงไปสองเซนเราก็อยากจะให้รถสูงขึ้นมาสองเซนเหมือนเดิมนะครับเราก็จะปรับจานตัวนี้นะฮะ จานรองสปริงนะครับปรับสูงขึ้นมาชดเชยเรื่องความสูงเฉยๆนะครับปรับสูงขึ้นมาหนึ่งเซนนะครับพอหนึ่งเซนปุ๊บเนี่ย รถที่ใส่กันชนนะฮะ ก็จะสูงขึ้นไปประมาณหนึ่งหรือ หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ถ้าเป็นรถเปล่านะครับ รถเปล่าคือรถที่ไม่มีน้ำหนักกันชนนะครับเราปรับขึ้นมาหนึ่งเซนมันจะมีความสูงขึ้นมาสองเซนนะครับมันจะเป็นหนึ่งต่อสองนะครับสำหรับรถเปล่าแต่ถ้าเกิดมีกันชนจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งหรือหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า ขึ้นอยู่กับน้ำหนักรถ กันชนนั้นนะว่ากันชนนั้นหนักมากน้อยแค่ไหนนะครับนะฮะตัวนี้ก็จะชดเชยในเรื่องของความสูงถ้าเกิดเป็นรถเปล่าเราไปดันให้มันสูงขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือสองอย่างคือหนึ่งความสูงได้สองที่ได้มาก็คือค่าความแข็งของสปริงก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะแนะนำให้บวกลบได้ประมาณไม่เกินสิบห้ามิลในในเลนส์ที่สปริงยังรองรับได้อยู่แต่ถ้าเกิดปรับแล้วความสูงขึ้นไปเยอะมากกว่าสองเซนอันนั้นบางทีเราไปเค้นสปริงสปริงมันก็จะเกิดการยุบตัว เค้นสปริงมันก็จะยืดไม่ได้มากกว่านี้แล้วการขับขี่มันก็จะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับมันก็จะไม่ smooth นะฮะมันก็จะแบบเอียงรถจะเอียงแบบวูบวับวูบวับไปนะครับมันจะไม่ smooth ยืดหยุ่นนะครับเพราะสปริงมันถูกเค้นจนสุดแล้วนะฮะมันมันยืดหยุ่นไม่ได้นะครับแนะนำให้เลือกสปริงให้ถูกต้องด้วยนะครับครับสำหรับ อี พี นี้นะครับการปรับ strut นะก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วก็ อี พี หน้าค่อยเจอกันใหม่นะฮะว่าจะทำอะไรนะครับ